มนต์พระกาฬใช้เสกวัตถุมงคลได้จริงหรือไม่โปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทกันอีกครั้งนะครับก็จั่วหัวเรื่องไปนะครับแล้วก็หลายคนคงจะเห็นหัวเรื่องในตอนนี้แล้วเนี่ยก็คงจะเอ๊ะเป็นที่น่าสนใจนะเพราะว่าเรื่องของมนต์พระกาฬเนี่ยนะครับเพิ่งเพิ่งจะมีการฮิตนะครับหรือพูดถึงในสังคมไทยได้มาช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าต้นกำเนิดนะครับหมายถึงว่าต้นสายที่ทำให้เขาพูดกันเนี่ยก็คือมาจากเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคหรือวัดโฆสิตารามซึ่งรายการศิลปะพระเวทเนี่ยนำเสนอเกี่ยวกับศิลปะวิชาของท่านเนี่ยมาหลายคลิปแล้วนะครับพูดตรงๆว่าเรื่องของหลวงพ่อกวยนี่ฮิตมากเพราะว่าด้วยกระแสด้วยเนาะด้วยกระแสด้วยเรื่องของเพลงเรื่องของวัตถุมงคลเรื่องของข่าวนะก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยสนใจเรื่องของหลวงพ่อกวยมากมนต์พระกาฬก็เช่นเดียวกันนะครับผมถูกขอมานะครับนานนะเป็นปีแล้วนะตั้งแต่ผมทำคลิปเกี่ยวกับหลวงพ่อกวยเรื่องของณเกล็ดปัทมังเนี่ยนะครับขอเรื่องตะกรุดมนต์พระกาฬจากคุณกวีแสนเสียนยานะครับขอมา ก็ทำให้ผมรู้สึกเอ๊ะ มนต์พระกาฬกับตะกรุดซึ่งเราเองเนี่ยไม่ได้ติดตามเรื่องของวัตถุมงคลพระใหม่มากนักเนาะแต่ว่าในสมัยที่ผมศึกษาเรื่องเกี่ยวกับคาถาเรื่องเกี่ยวกับยันเรื่องเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับสมัยก่อนเนี่ยมนต์พระกาฬเนี่ยผมไม่คุ้นในเรื่องของการใช้เสกของนะก็เลยพยายามหาที่มาที่ไปนะครับว่าเอ๊ะมนต์พระกาฬเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะใช้ทำอะไรเนาะซึ่งด้วยด้วยด้วยความนิยมเองเนี่ยแม้แต่ตัวผมเนี่ยผมก็จดมนต์พระกาฬไว้นะจะเป็นฉบับไม่มั่นใจเป็นฉบับหลวงพ่อกวยหรือเปล่านะเพราะว่ามีมีผู้มีชื่อเสียงหลายท่านนะก็มาเผยแพร่นะเช่นอาจารย์แปะปากช่องนะฮะหรืออาจารย์เท่าสุพรรณเนี่ยนะผมจำไม่ได้ผมผมสำเนามาจากฉบับไหนผมก็คัดลอกเอาไว้นะสมัยก่อนเราเรามีหนังสือมีอะไรก็คัดลอกไว้แล้วก็มนต์พระกาฬในตำราโบราณเนี่ยหลายหลายฉบับด้วยกันนะผมไม่ได้บอกว่าแค่หลวงพ่อกวยอย่างเดียวนะครับมนต์พระกาฬเนี่ยเป็นของกลางๆนะต้องบอกไว้เลยว่าเป็นของกลางๆนะที่ใช้กันในตำรายันก็มีนะครับเช่นยันพระกาฬนะยันพระกาฬเนี่ยก็จะมีรูปพระกาฬแล้วก็ด้านบาทของพระกาฬเนี่ยเป็นนกแสกยันพระกาฬชนิดนี้เนี่ยเขาเป็นยันทำไส้เทียนนะครับก็วัตถุประสงค์ก็คือต้องการทำให้ศัตรูหรือต้องการทำให้คู่แค้นของเราเนี่ยนะครับเกิดความพินาศย่อยยับนะอันนี้คือยันนะเขาเขียนไว้อย่างนั้นจริงๆนะครับทีนี้เรามาดูสาระถะกันบ้างเอ๊ะแล้วมนต์พระกาฬเนี่ยไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องวัตถุมงคลนะครับอันนี้ผม ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อย่างมากนะไม่แน่ใจว่ามันเกิดมันเกิดการถ่ายทอดมายังไงเนาะแต่มนต์พระกาฬจริงๆแล้วเนี่ยในตำราวิชาต่างๆเนี่ยเขากล่าวกันว่าเป็นมนต์ที่ใช้ในการสาปแช่งศัตรูนะฮะ สารัตถะของมนต์พระกาฬเนี่ยผมผมก็มีอยู่นะเอาเป็นว่าโดยโดยโดยย่อแล้วกันเพราะผมจะไม่ได้ถ่ายทอดทั้งหมดนะฮะว่ามนต์พระกาฬที่ผมกำลังอ่านอยู่เนี่ย ถ่ายทอดให้ทั้งหมดเลยเพราะว่าหนึ่งก็คือมันมีวัตถุประสงค์เนี่ยค่อนข้างที่จะไปในทางที่ร้ายอ่ะเนาะเป็นเรื่องของการอาฆาตมาตร้ายกันนะแต่คนโบราณเนี่ยเขาถืออย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าไม่เลือดขึ้นหน้าน้ำตาไม่ตกในนะครับไม่แค้นกันจริงๆเนี่ยไม่มีการสาปแช่งกันนะเขาจะไม่เลือกวิธีสาปแช่งกันอย่างที่สองเนี่ย การแก้แค้นล้างแค้นกันนะบางทีเนี่ยมันเป็นปัญหาในเรื่องของคดีความเนาะเขาก็เลยเลือกวิชาอาถรรพ์สายดำลักษณะเนี้ยในการที่ทำให้คนที่เป็นศัตรูของเราเนี่ยเกิดความพินาศย่อยยับไปนะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของมนต์พระกาฬกันบ้างมนต์พระกาฬฉบับที่ผมนำมาเนี่ยก็น่าจะเป็นฉบับพ่อกวยนี่แหละนะผมจำได้ผมคัดลอกไว้นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะเนื่องจากว่ามันเป็นตำราที่ค่อนข้างเป็นอาถรรพ์เวทเป็นอันตรายนะถึงแม้จะนำเสนอกันณตรงนี้เพื่อให้เป็นความรู้เนี่ยก็ต้องขอป้องกันไว้ก่อนนะครับขออธิษฐานนะครับโดยอาราธนาพระกาฬชัยศรีและก็หลวงพ่อกวยจงมาเป็นพยานหากใครนำความรู้เรื่องของมนต์พระกาฬไปใช้ในทางที่เป็นอกุศลขอให้ผู้นั้นแพ้ภัยตัวเองและไม่สามารถใช้มนต์พระกาฬขึ้นหากใครนำมนต์พระกาฬหรือความรู้จากช่องศิลปเวทเกี่ยวกับมนต์พระกาฬไปใช้ในทางกุศลก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปครับผมสาธุ มาต่อกันเรื่องของมนต์พระกาฬกันนะครับ คาถาแรกเลยนะครับเขาบอกว่าเขาขึ้นต้นอย่างนี้นะครับข้าพเจ้าจะขออาราธนาอัญเชิญพระชัยสิทธิพระกาฬ มีเทพองค์หนึ่งนะครับปรากฏขึ้นก็คือพระกาฬนี่แหละที่เราพูดถึงกันเออพระกาฬเนี่ยลักษณะเป็นอย่างไรประวัติเป็นอย่างไรเอาแค่เรื่องของเทพปกรณัมก่อนลักษณะพระกาฬเนี่ยท่านมีสี่กรครับด้านขวามือเนี่ยนะครับท่านจะมีอาวุธก็คือหนึ่งเป็นตะเกียงชวานนะ จริงๆไม่เชิงเป็นอาวุธมันเป็นลักษณะการเปรียบเปยนะตะเกียงชวานเนี่ยเปรียบเหมือนกับดวงวิญญาณของคนนะครับเดี๋ยวมาเฉลยกันว่าทำไมต้องเป็นดวงวิญญาณของคนละสอง พระขันนะฮะพระขันเนี่ยเปรียบเสมือนปัญญานะครับทำไมพระกาฬต้องมีปัญญาเดี๋ยวจะเฉลยให้ในมนต์พระกาฬนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือด้านซ้ายมือเนี่ยท่านจะยกมือมาข้างหนึ่ง หมายถึงว่าห้ามกระทำความชั่วหรือเตือนคนเพื่อไม่ให้ทำความชั่วนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับท่านมีสีกรเนาะอีกด้านหนึ่งก็คือว่าเป็นบ่วงบาทบ่วงบาทตรงนี้นะครับใช้ในการที่มัดวิญญาณของคนเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วดังนั้นแล้วเนี่ยพระกาฬเนี่ยนะครับท่านจึงเกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ในส่วนของพาหนะของพระกาฬนะครับพาหนะของพระกาฬเนี่ยจะเป็นนกแสก ตามคติความเชื่อนะครับนกแสกเกาะบ้านของใครนะแต่คติความเชื่อของไทยเขาว่าจะมีคนเสียชีวิตดังนั้นเนี่ยนกแสกเนี่ยจึงเป็นเครื่องหมายของสัตว์อัปมงคลแต่ว่าพระกาฬเนี่ยท่านใช้ในการเป็นสัตว์พาหนะในการไปรับดวงวิญญาณดังนั้นแล้วเนี่ยขอเฉลยเลยนะครับว่าพระกาฬเนี่ยท่านเป็นเทพที่เป็นผู้มารับดวงวิญญาณของมนุษย์หลังจากที่มนุษย์เนี่ยสิ้นชีวิตไปแล้วนะครับพระกาฬเนี่ยจะเป็นผู้นำดวงวิญญาณมนุษย์แล้วไปพิพากษาว่ามนุษย์เนี่ยควรที่จะ ตกนรกหรือขึ้นสวรรค์นะตามความเชื่อคติความเชื่อของเทพนะอันนี้คือเรื่องของพระกาฬทีนี้ของพระกาฬเนี่ยนะครับมีชื่อหลายชื่อที่สอดคล้องกันคือมันมันมิกมิกกันยำยำกันนะบางทีรากฐานมันเดียวกันเช่น การไพรวะนะผมเคยพูดคลิปของพรหมสีหน้านะเป็นปางหนึ่งของพระศิวะนะการไพรวะคือเป็นเป็นเหมือนยักษ์ดำๆเนี่ยนะครับการไพรวะเหมือนยักษ์ดำๆพระกาฬเหมือนกันพระกาฬเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมาจากคำว่าการแปลว่าดำเนาะ จึงทำให้ไปคล้องกันกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเกียรติในมุกเนี่ยนะครับหรือหน้าการหรือว่าเทพแห่งกาลเวลานะที่อยู่ตามประตูวัดประตูวังอะไรพวกนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นประตูวัดนะครับก็คือให้คนเนี่ยนึกถึงเรื่องของกาลเวลาซึ่งมันไม่แน่นอนกาลเวลาเนี่ยมันกินชีวิตของคนนะครับอันนี้คนก็เลยเข้าใจว่าพระกาฬชัยศรีเนี่ยกับพระกาฬนั้นเนี่ยจะเป็นพระกาฬเดียวกันนะแต่ว่าเป็นยักษ์นะเป็นยักษ์นะเกียรติมุขเนี่ยจะเป็นยักษ์ตัวดำๆนะจะกลืนกินสรรพชีวิตทั้งหมดนะก็ก็ตรงกับเรื่องของปรัชญาชีวิตเนาะว่าการเวลาเนี่ยเป็นตัวกลืนกินอายุของมนุษย์ยิ่งกาลเวลามากเท่าไหร่มนุษย์เนี่ยก็ยิ่งเสื่อมถอยลงไปจนถึงสิ้นชีวิตนะครับก็อาจจะเชื่อมโยงตรงนี้กันได้นะแต่ว่าพระกาฬของจริงเนี่ยก็คือผู้ที่ เขาเรียกว่ามารับดวงวิญญาณนะก็เลยมีพระขันมีห่วงมีวงมารมีตะเกียงชวาเนี่ยเป็นเครื่องหมายทีนี้มาถึงเรื่องของคาถานะครับเขาบอกว่าพระกาฬเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ที่มีฤทธิ์นะมีเดชเดชะต่างๆคือยอพระกาฬนะง่ายๆเลยนะครับในนี้เนี่ยเขาบอกยอพระกาฬนะแล้วก็ขออำนาจพระกาฬเนี่ยให้มาช่วยผลาญสังหารชีวิตศัตรูทั้งหลายนะครับ แต่ว่าอย่าคิดว่าจะเอามนต์พระกาฬไปแช่งใครง่ายๆนะเขามีเงื่อนไขอยู่ในคาถานะครับคนโบราณเนี่ยไม่ได้เขานะนะครับเขามีเงื่อนไขว่า คนที่คิดร้ายต่อตัวข้าพเจ้าแต่ถ้าเกิดคนที่เราไปแช่งขึ้นมาไม่ได้คิดร้ายเขามีความเชื่อว่าคาถาเนี่ยมันจะกลับเข้าสู่ไอ้คนแช่งนะเอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่อันตรายเรื่องหนึ่งนะครับ เขาให้ผ่านชีวิตนู่นนี่นั่นนะครับแล้วคนที่จะใช้มนต์พระกาฬได้ในฉบับเนี่ยของพ่อกวยเนี่ยเขาบอกไว้เลยว่าต้องเป็นผู้ซื่อสัตย์ต่อพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เจ้าถ้าใครไม่ซื่อสัตย์ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ้าใช้มนต์บทนี้ไม่ได้นะในนี้เขาเขียนไว้นะครับนี่ผมไม่ได้ไปกล่าวตู่อะไรนะอันนี้เอาตามตัวอักษรที่เขาเขียนไว้ในคาถานะ อ่ะเขาบอกต้องซื่อสัตย์ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่จะใช้เนี่ยพูดง่ายๆเลยเขาเขียนว่าคนที่ใช้ต้องเป็นคนมีคุณธรรมคนดีนะพูดง่ายๆแต่คนดีคนมีคุณธรรมเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยโกรธใครนะก็ไม่ค่อยโกรธใครก็ไม่ค่อยเอาเรื่องใครนะอันนี้ก็เป็นความฉลาดแบบนึงเหมือนกันเนาะ แล้วเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะเป็นบทอัญเชิญพระกาฬเนี่ยให้ไปให้โทษนะต่อไอ้คนที่เป็นศัตรูนะครับให้แพ้ภัยให้ย่อยยับให้ดับศูนย์ให้อะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นกำหนดเวลาซึ่งกำหนดเวลาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะกำหนดว่าประมาณสามวันเจ็ดวันนะครับสามวันเนี่ยเผื่อไงเผื่อมันไม่เกิดผลแล้วคนแช่งท้ออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีบอกให้เจ็ดวันนะส่วนใหญ่สามวันเจ็ดวันเนี่ยเป็นคำที่ติดปากเลยเวลาที่เขาแช่งคนกันนะครับ นู่นนี่นั่นอ่ะเบ็ดเสร็จนะครับก็ บอกอวยพรให้ตัวเองนะบอกว่าขอให้เป็นมงคลสารพัดแก่ตัวคนแช่งหรือเจ้าของเนี่ยคือไม่ไม่ต้องภัยตรงนี้นะอันนี้คือสาระช่วงแรกนะจะพูดถึงเรื่องมนต์พระกาฬแล้วให้ไปให้ร้ายเขาอะนะครับให้ไปทำลายเขานะครับส่วนช่วงที่สองนะครับจะกล่าวถึงเทพอีกท่านหนึ่งนะครับ เนื่องจากหนึ่งนะครับขอแรงนะเป็นการขอแรงของพระกาฬเนี่ยซึ่งมีฤทธิ์ทำให้คนตายได้พูดง่ายๆเลยก็คือว่าเป็นเทพแห่งความตายเนาะต่อมานะครับก็ขอแรงให้มนต์เนี่ยมันถูกส่งไปส่งใครโดยใครนะครับเทพองค์ที่สองก็ต่อมาก็คือพระพายครับ พระพายเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนนะครับเนื่องจากมนต์มันเป็นคาถามันเป็นการอธิษฐานนะครับพระพายก็จะเป็นตัวแทนนำมนต์ตรงเนี้ยไปให้โทษกับคนคนนั้นนะครับก็จะขึ้นต้นว่าโอมพระพายจงมาเป็นหูเป็นตาเป็นจิตใจจงเป็นลมปากให้กับข้าพเจ้าให้คาถาเนี้ยมันไปถึงสู่คนที่เราไม่โอเคกับเขาอะเราต้องการให้เขาเกิดเหตุเพศภัยเนี่ยนะครับก็ฝากพระพายไปนะครับ แต่แต่อีกแล้วนะฮะว่าพระพายเนี่ยนำมนต์ไปก็จริงนะครับแล้วก็เขาจะมีการให้เทพอีกองค์หนึ่งเนี่ยเป็นพยานนะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นสัตย์จริงนะสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องคนที่รู้เห็นความถูกต้องแม้แต่การบำเพ็ญบารมีของพุทธองค์นะครับก็คือเทพอีกองค์หนึ่งก็คือพระแม่ธรณีนะครับดังนั้นเนี่ยสุ่มเสี่ยงมากเลยนะครับเรื่องของมนต์พระกาฬเนี่ยหากใครใช้เนี่ยถ้าเกิดคนที่ใช้เนี่ยเป็นผู้อยุติธรรมหรือเป็นผู้ที่ลำเอียงเป็นผู้ที่ไม่ถูกต้องจริงๆอาจจะต้องธรณีสารได้เลยนะครับอันนี้คือโทษของความเชื่อในด้านไสยศาสตร์ของเขานะครับอันนี้คือสาระสำคัญในมนต์พระกาฬทั้งหมดอันนี้เป็นเป็นเวอร์ชั่นของพ่อกวยเนาะทีนี้มาวิเคราะห์กันบ้างว่าเอ๊ะแล้วมันใช้เสกตะกรุดได้หรือไม่นะครับขอเฉลยเลยนะครับว่าในคลิปนี้ว่าไม่ได้นะครับมนต์พระกาฬมันเป็นมนต์ทำร้ายคนจากสารัตถะที่ผมคุยให้ฟังนะครับดังนั้นเนี่ยพวกตะกรุดพวกไพ่ยันพวกอะไรแบบนี้คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะติดตัวไว้เพื่อป้องกันเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีหรือเมตตามหายมดังนั้นสิ่งที่เป็นคำสาปแช่งเนี่ยเขาจะไม่นิยมประจุลงไปในวัตถุมงคล นะครับอาจจะเป็นความเข้าใจผิดเพราะว่าย้อนกลับไปผมเคยเสนอเรื่องตะกรุดชนิดหนึ่งของพ่อกวยนะครับชื่อว่าตะกรุดมหาการนะหรือตะกรุดแม่ทัพเนี่ยคนอาจจะไปจับคำว่าการเนี่ยจากตะกรุดแม่ทัพเนี่ยกับมนต์พระกาฬเนี่ยมาแมทกัน นะฮะเลยกลายเป็นความเข้าใจผิดว่าเอ้ยไอ้มนต์พระกาฬเนี่ยเป็นมนต์ที่ใช้ในการเสกตะกรุดนะดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากทำความเข้าใจให้กับคนทุกคนที่กำลังเข้าใจว่าเออมนต์พระกาฬมันมีไว้โอ้ยใช้เสกตะกรุดใครคิดร้ายต่อฉันก็ขอให้สะท้อนกลับมนต์สะท้อนกลับมันมีอีกแบบหนึ่งนะครับอย่างเช่นทางเหนือเนี่ยเขามีกาสะท้อนเนี่ยตะกรุดกาสะท้อนนั่นก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องไปสาปแช่งใครเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเขานะครับเราก็ทำกิจของเราสิ่งที่เขาปรารถนาไม่ดีต่อเรามันก็จะสะท้อนกลับเขาอันนั้นคือมนต์สะท้อนนะครับไม่ใช่มนต์พระกาฬนะดังนั้นขอทำความเข้าใจกับแฟนช่องทุกท่านว่าคนละคาถากันนะครับสุดท้ายนี้นะครับอยากฝากคำคมของอาจารย์ยอดนะซึ่งอาจารย์ยอดท่านล่วงลับไปแล้วนะอาจารย์ยอดที่เล่าเรื่องต่างๆท่านจะพูดเสมอว่าเป็นคำพูดเดียวเป็นสุภาษิตเดียวของอาจารย์ยอดเลยคือนัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกไม่มีอื่นใดแล้วที่แรงเท่ากับแรงของกรรมนะดังนั้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปแช่งชักหักกระดูกใครนะครับใครทำกรรมดีก็ย่อมได้กรรมดีใครทำกรรมชั่วก็ย่อมได้กรรมชั่วนะครับเราไม่จำเป็นต้องมาถึงแม้จะจริงไม่จริงก็ตามนะการสาปแช่งมันก็ทำให้เกิดความเครียดนะมันก็เกิดอารมณ์ที่ไม่แจ่มใสมันก็เกิดทำให้จิตใจเนี่ยมันเศร้าหมองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ก็จงรู้ไว้ว่า ทำกรรมดีไว้เถอะครับมันจะส่งผลให้กับความรู้สึกตัวเองและก็ผู้อื่นนะครับอยากจะฝากนะครับให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเรานะครับแล้วก็สมัครเป็น YouTube Member สำหรับใครที่อยากชมคลิปดีหรืออยากสนับสนุนให้ช่องของเราเนี่ยทำคลิปที่มัน challenge ขึ้นนะครับก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับโปรดติดตามได้ในช่องศิลปะเวทครับผม